ป้าสาย อ่ะ
ค่ะ
เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้า
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ น่าทานมากเลย ป้า ป้า
ว่าไงคะคุณ
ป้าเปลี่ยนสูตรเหรอ ทำไมรสชาติไม่อร่อยอ่ะ ไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะป้า
ป้าก็ทำสูตรเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณเป็นลูกค้าประจำ ถ้าคุณไม่อยากทานไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ป้าสาย ป้าสาย
ค่ะ
มาเอาก๋วยเตี๋ยวชามนี้ไปทิ้งสิ
ทำไมอะคะ
ไปสิ
คุณคะ ทางร้านเราไม่มีเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ไม่อนุญาตให้เอาเครื่องปรุงจากที่อื่นมาด้วยนะคะ
คุณลูกค้าคะ ที่เราไม่มีเครื่องปรุงให้อะค่ะ เพราะว่าเรามั่นใจว่าน้ำซุปร้านเราอร่อยอยู่แล้ว อีกอย่างเราก็ไม่อนุญาตให้นำเครื่องปรุงเข้ามา ตามกฎแล้วอะถ้าเราเห็นลูกค้านำเครื่องปรุงเข้ามาเนี่ย เราจะต้องเททิ้งทันทีนะคะ แต่นี่เห็นว่าคุณลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะคะ คราวหลังอย่าทำอีกนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะป้าน้ำซุปเมื่อก่อนน่ะมันก็อร่อยอยู่หรอกค่ะแต่ตอนนี้มันรสชาติไม่เหมือนเดิมอะค่ะป้าฉันก็เลยต้องหาเครื่องปรุงมาปรุงให้รสชาติอร่อยขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณป้าลองชิมดูนะคะมันไม่เหมือนเดิมจริงๆค่ะฉันมาเนี่ยเพราะว่าฉันเตือนด้วยความหวังดีนะคะ ไม่งั้นน่ะจะขายไม่ได้นะคะคุณป้า
ขึ้นฟองเต็มเลยอะ ไม่ได้แล้ว ต้องเอาไปทิ้ง
นี่ ทำอะไรอ่ะ
น้ำซุปมันเป็นน้ำซุปเมื่อวานนะคะพอดีมันขึ้นฟองหนูจะเอาไปทิ้ง
จะเอาไปทิ้งทำไม ก็แค่เติมน้ำใหม่ผสมลงไปก็ใช้ได้แล้ว
แต่นี่มันน้ำซุปเก่านะคะจะเอามาผสมกับน้ำซุปใหม่จะกินได้เหรอคะหนูว่ามันไม่ดีหรอกมั้งคะ
นี่ฉันก็เห็นร้านค้าดังๆเขาทำกันแบบนี้อะนะ ฉันเห็นขายดิบขายดีลูกค้าเข้าร้านกันเต็มไปหมด นี่แหละทำตามที่ฉันบอกแหละนะ เข้าใจไหม
ค่ะ
ตั้งแต่ทำน้ำซุปสูตรนี้วันนี้ลูกค้าแน่นร้านตั้งแต่เช้าเลย ฟ้าใส
ค่ะ
น้ำซุปที่เหลืออยู่ในหม้อเมื่อวานเนี้ยไปไหนหมดอ่ะ
พอดีหนูลืมมาค่ะหนูกำลังจะเอาไปทิ้งพอดี
อ๋อนั่นไงอยู่ในหม้อพอดีเลย ทิ้งทำไมฉันเอาไปเป็นหัวเชื้อ ทิ้งทำไม ฟ้าใส
ค่ะ
นี่จ้ะฉันทำก๋วยเตี๋ยวให้เอาไปกินสิ
อ๋อพอดีหนูไม่ค่อยหิวอะค่ะ
งั้นเหรองั้นเดี๋ยวเธอเอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้ไปให้ลูกค้าโต๊ะโน้นนะฉันจะได้ไม่ต้องทำใหม่
ค่ะ
โห น่ากินมากเลยครับ
คุณคะ ฉันว่าอยากกินเลยค่ะ
ทำไมคุณ
พอดีว่าแม่ค้าค่ะเอาน้ำซุปเก่าค้างคืนตั้งแต่เมื่อวานอะมาผสมกับน้ำซุปใหม่ทำให้ลูกค้ากินนะคะ
นี่ คุณพูดจริงเหรอ
จริงสิคะฉันเป็นเด็กเสิร์ฟร้านนี้นะ
แม่ค้า มานี่หน่อย
เออเกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้า
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะฮะผมรู้ความจริงหมดแล้วนะ
ความจริงอะไรคะ
คุณแอบเอาน้ำซุปเก่าค้างคืนมาให้ลูกค้ากินแบบนี้ได้ยังไงถ้าลูกค้าท้องเสียจะทำยังไง
ฮะ น้ำซุปเก่าค้างคื
ใครเป็นคนบอกคุณคะว่าฉันทำแบบนี้อย่าไปเชื่อมันนะคะ
ยังจะมาแก้ตัวอีกก็เด็กเสิร์ฟของคุณไงคุณทำแบบนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะผมแจ้งสคบเลยดีไหมฮะ
อ๋อคุณเชื่อน้ำหน้าเด็กเสิร์ฟนี่ด้วยเหรอคะมันเป็นเด็กเสิร์ฟที่กินเงินเดือนฉันคุณจะไปเชื่อมันได้ยังไงคะมันน่ะต้องการ discredit ฉันฉันน่ะขายตรงนี้มาตั้งนานแล้วอย่าไปเชื่อมันไม่เชื่อถามลูกค้าสองคนนั้นก็ได้กินฉันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเกิดอย่างนี้คือเลยคุณต้องเชื่อฉันอย่าไปเชื่อมัน
โอ้โห ก่อนหน้าเนี้ยพูดต่อหน้าฉันพูดอย่างดีพูดจาอ่อนหวานมีเสียงไพเราะแต่ตอนนี้อะไรเนี่ยปากเน่าปากหนอนยิ่งกว่าแม่ค้าในตลาดอีกนี่ไม่ใช่แม่ค้าในตลาดอย่างเดียวนะแม่ค้าปลาเน่าจ้ะปากเน่ายิ่งกว่าปลาอีกโอ้ย
นั่นสิ เมื่อก่อนนะ โอ้ยพูดจ้าพูดจ๋าพูดดี โอ้ที่แท้ท่าแท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออใช้ได้ไหนฮะ
ฟังนะป้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะเก็บข้าวเก็บของออกไปได้เลยฉันไม่ให้เช่าละ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกจากตรงนี้ไม่ทราบ
ผมเป็นใครอย่างนั้นเหรอที่ตรงนี้เป็นของคุณย่าผม และผมมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาในฐานะหลานของเจ้าของที่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปป้าเก็บข้าวเก็บของและย้ายไปขายที่อื่นได้เลยไม่อย่างนั้นนะฉันจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ฟ้าใสนางเนรคุณนางเด็กเสิร์ฟแกกินเงินเดือนฉันแต่เนรคุณฉันไงเหรอทำไมจะไปเปิดร้านเองหรือไง อืมฉันไม่เช่าก็ได้ตรงเนี้ยไปหาที่อื่นขายก็ได้โว้ย และแกไม่ต้องตามฉันไปขายของนะฉันไล่แกออกแต่วันนี้นางฟ้าใส
นี่ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องกลัวว่าจะตกงาน คุณเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มีจิตใจที่ซื่อสัตย์เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฝากคุณทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ที่เขาเช่าผมอยู่
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
คนเราเนี่ยดูแต่ภายนอกไม่ได้เลยนะคะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพูดจาอ่อนหวานไพเราะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยแต่กลับมาตอนนี้เนี่ย พูดจาปากร้ายด่ากราดคนอื่นเขาไปทั่วคนแบบเนี้ยต่อให้ไปอยู่ที่อื่นหรือว่าไปอยู่ที่สังคมไหนๆเขาก็ไม่รอดหรอกค่ะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะผมก็เป็นลูกค้าร้านคุณนะ
ลูกค้าเหรอแต่ละรูปแบบเนี้ยนะจะมาเป็นลูกค้าร้านฉันสภาพอ่ะเหมือนคนเล่ร่อนเลยนะ
ที่ผมมาผมก็จะมาสั่งข้าวผัดร้อยกล่อง
ร้อยกล่องสภาพอย่างเงี้ยนะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าฉันว่าเอาถุงขยะไปเก็บขยะหลังร้านดีกว่ามั้ง
แล้วทีเนี้ยผมซื้อได้หรือยัง
ได้ค่ะได้สิเดี๋ยว เดี๋ยวไปสั่งให้นะคะ จ้าไปสิ
มิวนี่มันอะไรกันอะ
แก แกก็ดูคนสภาพเร่ร่อนคนนั้นสิ แกคิดจริงๆหรอว่าสภาพแบบนั้นน่ะจะมีปัญญามาสั่งข้าวผัดร้อยกล่องอะ
มิวเขาก็เป็นคนเหมือนเรานะถ้าเขาไม่มีตังค์จ่ายเขาไม่เดินเข้ามาในร้านหรอกมิว
เขามีตังค์แต่แกคิดว่านั่นน่ะตังค์เขาหรอสภาพแบบนั้นน่ะฉันว่าไปขโมยใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
และแกเอาอะไรมาตัดสินว่าเขาไปขโมยเงินคนอื่นมา
และแกรู้ได้ไงว่าเป็นเงินเขาจริงๆอะ
อะไรของแกเนี่ย
ไม่รู้แหละฉันว่าแบบเนี้ยไม่ปลอดภัย
แกจะทำอะไร
ก็โทรแจ้งตำรวจไงขืนเป็นขโมยมาเดี๋ยวพวกเราจะซวยเอานะ
แกจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ทำไมมิว
ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นคนดีหรือเปล่าอ่ะก็นี่ไงให้ตำรวจพิสูจน์สิ
เมื่อกี้พวกคุณสองคนได้โทรแจ้งตำรวจหรือเปล่าครับ
ฉันเองค่ะคุณตำรวจ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
ฉันอยากให้คุณไปจับผู้ชายคนนั้นค่ะแต่งตัวสภาพซอมซ่อแต่ว่ามีเงินเยอะมากฉันว่าเขาต้องไปปล้นมาแน่เลยค่ะถ้าเกิดว่าปล่อยให้นั่งร้านฉันนานกว่านี้ของฉันโดนขโมยหมดร้านพอดีคุณตำรวจรีบไปจับเลยนะคะ
มิวฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าดูคนแค่ที่ภายนอกอะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวแกก็รู้ว่าคนดีจริงหรือเปล่าให้ตำรวจเขาตัดสินสิ คุณตำรวจคะไปจับเลยค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูเอง ยื่นมือมา เร็วๆ
คุณตำรวจ คุณคุณตำรวจกำลังจะทำอะไรอ่ะ
อย่ามาพูดมาก
ผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะ
มีคนเขาแจ้งเบาะแสมาว่าแกเป็นคนขโมยเงินมา
คุณตำรวจอันนี้มันเป็นเงินผม
มันจะเป็นเงินของแกได้ไง มีคนเขาแจ้งมา
คุณตำรวจทำแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆกำลังรอข้าวจากผมอยู่
ไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเราไปคุยกันที่โรงพักลุกเลยไป นี่ของกลาง
คุณตำรวจ
ไปเลย เฮ้ยบอยเร็วๆไป
เดี๋ยวนะคะ คุณตำรวจมาทำอะไรในร้านฉันคะ แล้ว พ่อหนุ่ม
หนูเป็นคนเรียกตำรวจมาจับเองค่ะเพราะว่าผู้ชายเร่ร่อนคนนี้ค่ะเขาเข้ามาสั่งข้าวหนึ่งร้อยกล่องหนูคิดว่าเงินที่เขาเอามาต้องเป็นเงินที่ขโมยมาแน่เลยค่ะหนูกลัวร้านเราจะมีปัญหาก็เลยให้ตำรวจมาจับค่ะ
มิวมันก็ยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้เลยนะว่าเขาอ่ะเป็นโจร
แล้วแกจะรอให้มันมาฆ่าเราก่อนหรือไงล่ะแกก็รู้ว่าเราอยู่กันสองคนผู้หญิงอ่ะคุณตำรวจคะจับไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณตำรวจ เธอสองคนดูแลลูกค้ายังไง ไม่ว่าเขาจะแต่งตัวยังไง เธอก็ควรจะต้องดูแลปฏิบัติต่อเขาให้เหมือนลูกค้าคนอื่นสิ ฉันนี่ไว้ใจเธอสองคนไม่ได้เลยนะ ก่อเรื่องอย่างเราเนี่ย คุณตำรวจคะ เชื่อเถอะค่ะพ่อหนุ่มคนนี้เป็นคนดี คุณตำรวจปลดกุญแจมือเขาเถอะค่ะ
เออ แต่คุณยูคะ คุณยูรู้ได้ยังไงคะว่าเขาเป็นคนดีอ่ะ
เธอฟังฉันให้ดีนะ
คุณผู้หญิงครับ พวกเราขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
หิวมากเลยค่ะคุณผู้หญิง
อืม
นะครับคุณผู้หญิงถือซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้พวกเรานะครับ
ของขวัญปีใหม่เหรอ
พวกเราไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะคะหิวมากมากเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ละกัน ฉันจะให้เงินเธอไว้ซื้อข้าวแต่พวกเธอต้องสัญญานะว่าจะไว้ซื้อข้าวกิน
ได้เลยครับคุณผู้หญิง ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยฉันให้ไว้เป็นของขวัญปีใหม่เอาไว้ซื้อของใช้ยามจำเป็นหรือว่ายามเจ็บป่วยแล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ
สวัสดีปีใหม่ใช่ไหมครับ อุ้ย ได้เงินมาเยอะเลยอ่ะ
ได้กินข้าวแล้ว
รอตายแล้ว
ว่าแต่พวกแกอยากกินอะไรอ่ะ
โอ้ข้าวผัด
เราก็ผัดเหมือนกัน
ข้าวไข่กับหมูใช่ไหม ได้เดี๋ยวฉันไปซื้อมาให้พวกแกเราอยู่นี้นะ
เร็วๆรีบไปเลยหิวข้าว
รีบมานะ
โอเค
งั้นถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เชิญค่ะคุณตำรวจขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
คุณยูคะหนูไม่เข้าใจเลยค่ะคุณยูจะเอาเงินไปให้พวกเล่ร่อนทำไมคะวันนี้ให้พรุ่งนี้ก็มาขออีกเดี๋ยวรอบหน้ามาเป็นขบวนเลยนะคะคุณยู
เธอรู้จักคำว่าแบ่งปันไหมมิว คนเราเกิดมามันก็ต้องต่างพึ่งพากันหรือเปล่า ในเมื่อเรามีเราก็ควรจะต้องแบ่งปันคนอื่น ฉันน่ะที่ให้เยอะอ่ะเพราะว่าเป็นเทศกาลแล้วพวกคนเล่ร่อนกลุ่มนั้นเขาก็มีกันตั้งหลายคนเข้าใจไหม
มิวฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าเราเป็นคนเหมือนกันอะมีอะไรเราก็ต้องแบ่งปันกันสิ
แต่หนูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะว่าคุณยูไม่เห็นจำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้เลยพวกเนี้ยสกปรกจะตายแล้วถ้าเกิดลูกค้าคนอื่นมาเห็นเขาจะกล้าเข้าร้านเราเหรอคะ
มิวเธอลองคิดสภาพดูนะ ถ้าวันหนึ่งเธอกลายเป็นคนเล่ร่อน แล้วเธอไม่มีข้าวกินแล้วฉันเดินผ่าน ไม่สนใจเธอเลยอ่ะเธอจะขอร้องฉันขนาดไหน เธอเข้าใจความรู้สึกของคนเล่ร่อนบ้างไหมถามจริงๆเถอะข้าวหรือว่าเงินที่เธอแบ่งไปอ่ะมันทำให้เธอเดือดร้อนหรือเปล่าก็ไม่ถูกไหม คิดเอาสมัยนะ ฉันน่ะก็ต้องการเด็กเสิร์ฟที่เข้าใจมีน้ำใจแล้วก็ดูแลปฏิบัติต่อลูกค้าทุกคนอย่างดี ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่ทำแบบนี้อีกนะ
ขอโทษจริงๆนะคะต่อไปนี้หนูจะรู้จักแบ่งปันมากขึ้นแล้วก็ไม่แบ่งแยกลูกค้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปบอกแม่ครัวซะให้ทำข้าวผัดร้อยกล่องให้เรียบร้อยเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะคนเร่ร่อนเขาก็จะคงมาทานข้าวที่นี่แล้วแหละ
ได้ค่ะได้ค่ะงั้นยังไงขอตัวก่อนนะคะ
พ่อหนุ่มจ๊ะ เป็นนั่งรอข้าวผัดในร้านปะ เดี๋ยวพวกเพื่อนๆของเธอก็คงจะตามมานะ
ขอบคุณคุณผู้หญิงมากเลยนะครับ
ทานให้อร่อยนะ มิวมาสิ เดินมา เดินมาสิ เร็วๆ แกนี่
นี่คุณครับ คุณมานั่งกินกับพวกเราได้นะครับ
นี่ คุณไม่โกรธฉันเลยเหรอคะ ฉันว่าคุณไปซะขนาดนั้นน่ะ
ไม่เลยครับ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าเขาอ่ะเป็นคนจิตใจดี เร็ว นั่งเร็วแก นั่งเถอะนะ กินเลยนะคะ
เรากินกันเลย
มีหมูด้วยอ่ะ
อืม
อืม ทานให้อร่อยนะคะ
โอ้ย ไม่มาสักทีวะ เอ้านี่เธอไปไหนมาเนี่ย
เออ จ๋า ได้ยาแก้ปวดมาไหมเออบอสครับจ๋าเขาปวดท้องปวดหัวครับไม่สบาย
เอาไปไปไปงั้นก็รีบไปทำงานได้ละแค่นี้ก็เกินมายี่สิบนาทีละ ไปรีบไป มาเรียนทุกวัน อย่าให้รู้นะ มาสายจริงๆเนี่ย อ้างนู่นอ้างนี่
โอ้โหจ๋า ฉันถามแกจริงๆเหอะเมื่อคืนไปไหนมาวะ
เมื่อคืนฉันไปดูหมอลำแถวบ้านมา แล้วก็ไปต่อกับเพื่อนนิดหน่อย
ดูสภาพแกดิ แกนี่ไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย นี่ถ้ายังขืนเป็นแบบนี้อยู่นะฉันไม่รู้จะหาข้ออ้างอะไรมาช่วยแกแล้วนะเนี่ย
เออ รู้แล้วนะเมื่อกี้ก็ลืมขอบใจแกเลย ไม่งั้นโดนหักเงินเดือนแน่
โอ้ยนู่นลูกค้าเรียกแล้วไปรับออเดอร์ไป
อ่ะอ่ะอ่ะฝากด้วย รับอะไรดีคะ
เอายำมาม่าทะเลจานหนึ่งขอแซ่บๆเผ็ดๆนะ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยว อันนี้คือยำอะไรเนี่ย
ยำวุ้นเส้นทะเลค่ะ
ยำวุ้นเส้นฉันสั่งยำมาม่าไม่ใช่เหรอทำไมได้ยำวุ้นเส้นเนี่ย
สั่งยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ ไม่ได้สั่งยำมาม่าค่ะ
จะมายืนเถียงลูกค้าแบบนี้ได้ยังไงฉันสั่งยำมาม่านะไม่ใช่ยำวุ้นเส้นแบบเนี้ยมันไม่ตรงคำสั่งของฉันเลยนะ
เอ่อ ขอโทษนะครับ เกิดอะไรขึ้นหรอครับคุณลูกค้า
ก็พนักงานคนนี้นะสิคะฉันสั่งยำมาม่าทะเลได้ยำวุ้นเส้นทะเลเนี่ยคุณดูสิ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้น้องไปเปลี่ยนให้เลยนะครับ
ก็ดีค่ะ
นี่เธอ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำเมนูไปผิดให้ลูกค้าเหรอ
ฉันขอโทษค่ะแต่ฉันได้ยินว่าลูกค้าสั่งยำ
ไม่ต้องมาขอโทษไปรีบไปทำมาใหม่
ค่ะ
คอยดูนะฉันจะหักเงินเธอไม่มีเหลือแม้แต่บาทเดียวเลย
ค่ะค่ะ
ใช้ไม่ได้
น้องคะ น้อง น้องรับออเดอร์หน่อย น้องรับออเดอร์พี่หน่อยค่ะ
ช็อป แกไปรับออเดอร์โต๊ะนั้นให้หน่อยดิ
น้อง
ได้ รับอะไรดีครับ
เอาข้าวผัดปูค่ะ
ได้ครับ นี่จ๋า ฉันถามแกจริงๆเหอะ ทำไมแกไม่ไปรับออเดอร์วะลูกค้าก็สั่งนิดเดียวเอง
ก็ฉันไม่อยากรับออเดอร์ผิดแล้วไงเมื่อเช้าก็รับออเดอร์ผิดโดนหักเงินอีก
โอ้โห อีกแล้วเหรอเนี่ย
อืม
นี่ถ้าเดือนเนี้ยแกเงินไม่พอใช้อ่ะฉันไม่ให้แกยืมแล้วนะ
เอ้าไอ้เพื่อนไม่มีน้ำใจ
อ้าวอ้าวมาว่าฉันไม่มีน้ำใจอย่างงี้ งานตอนเช้าอ่ะฉันจะไปช่วยแกทำพระแสงอะไรล่ะ งานเงินไม่ทำแกนี่ มาแล้วครับบอส
อ๋อมาก็ดีแล้ว อ่ะนี่คนละสองร้อยบาท
ทำไมหักเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
เยอะอะไร เนี่ยฉันจะบอกให้นะฉันหักเงินค่าที่ช็อปทำถ้วยแตกไปฉันคิดใบละห้าสิบบาทแตกไปสี่ใบก็เท่ากับสองร้อย ส่วนจ๋า รับออเดอร์ผิดมันเป็นความผิดใหญ่มากนะฉันจะหักเงินเธอ ออเดอร์ละสองร้อยบาท จะเอาไม่เอา
เอาก็ได้ค่ะ
ไปเอาแล้วก็ไปเก็บร้านด้วยแหละ
หักเยอะขนาดเนี้ยไปทำงานอื่นดีกว่าไหม
นั่นน่ะดิฉันก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ แก้วบ้าอะไรห้าสิบบาท โอ้ย จะไปพอกินอะไรเนี่ยสองร้อยบาทเนี่ยแก
โอ้นั่นน่ะดิ ไปกลับบ้าน
บอสครับ วันนี้พวกเราสองคนขอลางานครึ่งวันนะครับพอดีที่หมู่บ้านมีงานปอยหลวงแล้วก็ <laughs> พวกบ้านพวกเราอ่ะจัดงานใหญ่โตเลยนะครับบอส
ปอยหลวงอะไรไม่มีใครได้ไปไหนทั้งนั้นแหละจะทำงานก็ต้องทำให้เต็มเวลาสิจะมาเอาเปรียบนายจ้างได้ยังไง
บอส เอาเปรียบนายจ้างอะไรกัน ที่วันนั้นบอสหักผมที่ทำแก้วแตกแก้วอะไรผมยังไม่รู้เลยใบละห้าสิบบาท
ใช่ค่ะแล้วเมนูอา แค่ทำผิดแค่จานเดียว
เอ้ยเถียงอะไรนักหนาฉันบอกแล้วไงว่าพวกเธอน่ะเอาเปรียบนายจ้างเห็นหรือเปล่าว่าขอข้าวของร้านฉันเสียหายขนาดเนี้ยนี่ก็มาสายอีกกินเวลานายจ้างเกินไปหรือเปล่าแบบเนี้ยฉันทำธุรกิจขาดทุนพอดี
กินเวลาเหรอบอสนี่บอสรู้ไหมเนี่ยทำงานทุกวันเนี้ยโอทงโอทีพวกผมไม่ได้เลยนะ
โอ้นี่จะมาทวงโอทีกันใช่ไหมประกอบธุรกิจจะเจ๊งแรงไม่เจ๊งแรงแล้วยังมาพูดอย่างนี้อีก มันอะไรนักหนา
บอส แล้วทีบอสอ่ะผมทำงานให้บอสอ่ะบอสไปอยู่ไหนมาฮะโอทงโอทีอ่ะผมไม่เคยทวงบอสเลยนะ
หุบปากไปเลยไอ้พวกนี้นี่
เออลาไม่ได้ก็ไม่ลาแล้ววะลาออกแทนแล้วกันออกไปเลย
เออออกไปเลย
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานเด็กเสิร์ฟค่ะ
นั่งก่อนดิ
นี่ค่ะ แฟนนะคะ ดูได้เลยค่ะ
อืม คืองี้นะที่เนี่ย เราจะให้ค่าแรงอยู่ที่สี่ร้อยต่อวันนะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการหักนิดหน่อยถ้าเกิดว่ามีการขาดลามาสาย
อืม
นะ แล้วก็ค่า
ค่ะ
โอ ที ค่าล่วงเวลาเนี่ยเราไม่มีให้ถือว่าช่วยๆกันในยุคนี้
ไม่มีค่าโอทีเหรอคะ
เอา ก็จะไปมีค่า โอ ที ยังไงได้ไง
แล้วถ้าสมมติฉันทำงานเกินเวลาก็ไม่ได้ตังค์อะสิ
ไม่ไม่ไม่นั่นคือมุมของลูกจ้างอย่างมุมของนายจ้างเนี่ย ก็ต้องเอากำไรไว้ก่อนเข้าใจไหม
อะไรเนี่ย ก็ต้องเห็นใจลูกจ้างบ้างปะ ไม่ใช่ว่าทำงานงกงกๆเนี่ยเหนื่อยก็
เอ๊ะเธอเนี่ยจะมาสมัครงานหรือจะมาเถียงฉันเนี่ย
เออ ฉันไม่ทำแล้วก็ได้
เด็กสมัยนี้เนี่ย งานก็หายากอยู่แล้วยังจะมาเลือกมากอีก นี่ พวกเธอสองคน มีอะไรหรือเปล่า
บอสครับ พวกเราสองคน ขอโทษจริงๆนะครับพวกเราสำนึกผิดจริงๆอะครับ
ใช่ค่ะ
พวกเราสองคนไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะ
พวกเรารู้แล้วค่ะว่างานสมัยนี้มันหายาก ที่ทำไปเพราะคิดสั้นใช้อารมณ์พวกเราขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็คิดดูอีกทีฉันก็เอาเปรียบพวกเธอเหมือนกันแหละ บางทีทำงานหนักล่วงเลยเวลาค่าโอทีก็ไม่ได้จ่าย
ไม่เลยครับบอสพวกเราต่างหากล่ะที่เป็นคนเอาเปรียบบอสอะทั้งมาทำงานสายทั้งทำข้าวของเสียหายอีก แล้วยังมาทำนิสัยไม่น่ารักกับบอสอีกอะ
ใช่ค่ะ
เออช่างมันเถอะ บางทีฉันใช้พวกเธอทำงานหนักโอทีฉันก็ไม่ได้จ่ายถ้าไม่รังเกียจกันแล้วก็ มาร่วมงานกันอีกครั้งก็ได้นะ
ไม่รังเกียจเลยครับบอส
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งนะ
ยินดีครับบอส
ยินดีค่ะ
งั้นเริ่มงานกันเลยไหม
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
เหนื่อยไหมครับบอสผมนวดให้
โหร้านนี่วุ่นวายมากเลยช็อป